สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับพบกับช่างเกมนะครับเช่นเดิมนะครับมารถงามๆนะครับรถบ้านนะครับรถบ้านงามๆสภาพเดิมนะครับรถสีแดงต้องๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็น L3608 นะครับคานบนนะครับเหมาะกับการที่ไปเฮ็ดหมูเฮ็ดล่องมันเนาะเฮ็ดล่องมันนะพอมันยกผานขึ้นถอดผานง่ายนะครับราคาบ่แพงบอกราคาก่อนเลยอุปกรณ์3ชิ้นนะครับตาสร้างนั่งเบิด ผมเปิดไว้ราคา 229,000 บาทนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง229,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเอานี่มาเมืองหลอกพันตากล้องเฮานะครับรถคันนี้นะครับเจียงบ่เคยแกะคาดเดิมมาตากล้องอย่ามาใกล้นะครับ มึงทอนคาดนะครับ ทอนคาดเดิมนะครับเดิมนะครับเดิมทุกจุดนะครับชั่วโมง 1,800นะครับชั่วโมงจริงเลยคันนี้ นี่ขอให้มึงตากล้องนะครับ นะครับชั่วโมง1,800นี่แหละยางหลังประมาณ 80% ยางหน้าประมาณ 60% นะครับเอามามึงตากล้องมามึงข้างหลัง นี่ข้างหลังนะครับแหงมาหน้าแรงนะครับ วันไหนแหงมาหน้าแรงวะงามนะครับเดิมนะครับ ผานเป็นผานหานะครับเป็นผานพ่วนนะครับ225 อีโปนะครับเป็นผานหาผมหลอกขั้นก่อนตากล้องเข้าออกมา นี่ หนึ่งงามนะครับสภาพไฟแสงสีเสียงระบบออกเบิดทุกหลอดนะครับพี่น้อง นี่แหละออกงามเลยรถคันนี้หมวกบ่แตกหมวกเปลี่ยนให้ไม่ นะครับ เดี๋ยวต่อเอาจะเฝ้าครับมามึงลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องมาจากกล่องมาที่นี่ นี่ลอตเตอรี่นะครับ ฟันยังจะเต็มยกเจ้านี่เจ้าเต็มบอกวักนะครับ เจ้าเต็มมึง ลอตเตอรี่เป็นเมตร64เด้อพี่น้องไม่ได้นี่บ่มีผุเอามึงใกล้ๆตากล้องพุ่นบ่มีผุบ่มีหยัง นะครับบ่ผุบ่หยังราคาบ่แพงนะครับ นี่ละ ตาช่างอ่ะมาเข้าครับไปมึงแบบนี้ นะครับ เอาเดี๋ยวก่อนสิครับบอกราคาอีกครั้งหนึ่งผู้ใดสนุกโอ้เด็กแว้นเด็กแว้นเดี๋ยว เด็กวัดมาเที่ยวพี่น้องมันวันหยุดเนาะเด็กแว้นเขามาเที่ยวแก้มลิงนะครับ เอาผู้ใดมาซื้อก็เดี๋ยวทางเกมสิพาไปเที่ยวแก้มลิงพร้อมนะครับบอกราคาอีกก่อนราคาแค่229,000 บาทนะครับเดี๋ยวสตาร์ทมันก่อนเลย ดอกเดียวติดตึมวะโอ้ยแม่ครับ ยก เอามา เดี๋ยว ตากล้องยางไปพูดไปแล้วเนี่ยมึง ยางพูดเลย เจ๊กันเจ๊กัน นี่สองเข้านี่สองเข้า เอามาพี่เอาพี่ งาม นะครับเรื่องรถพี่น้องสีสันงามบ่เจ้าว่านะครับ ระบบเคียงไม่ต้องมาตีเลยเคียงนี่บ่มีไอผมรับประกันได้นะครับเคียงไม่ไอหนามวนปกตินะครับ นี่แหละหนึ่งทางเผือนอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ เอาดับกันบอกกันบอกแง่ผลไม่ได้ยินกันนะครับพี่น้อง เอาเสียอธิบายฟังนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับราคา 229,000 บาทพร้อมส่งฟรีนะครับพร้อมส่งฟรีนี่แหละ ทางอุบลทางโคราชมาเมืองเอานะครับที่ว่าหารถไปเฮ็ดร่องมันนะครับเอา เจอกันเจอกัน